ราศีต่อไปเป็นราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน ในเดือนตุลาคมนี้ ดาวการงานของชาวราศีพฤษภเดินเข้าอยู่ในภพวินาศ ภพวินาศเป็นภพสุดท้ายของลัคนา ภพวินาศเป็นภพของการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการแก้ไข ฉะนั้นดาวการงานเข้าอยู่ในภพวินาศนี้สำหรับชาวราศีพฤษภ งานใดๆก็แล้วแต่ของท่าน ถ้าท่าน มีการปรับเปลี่ยนปรับมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขวิธีการทำงานจะส่งผลดีกับท่าน และให้ระวังสิ่งไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นในงาน ส่วนดาวที่เดินดีนั้นก็คือ ดาวพันธุ คือดาวอาทิตย์ เดินเข้ามาทำมุมกับดาวลาภะ คือดาวพฤหัส พฤหัสกับอาทิตย์เป็นพฤหัสกับอาทิตย์นี่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ความมั่นคงใดๆก็แล้วแต่ของท่านเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าถ้าท่านสร้างมาเนี่ยจะปรากฏให้เห็นผล เพราะดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์เนี่ยจะส่งผลโดยตรงสำหรับชาวราศีพฤษภ ในเรื่องความมั่นคงในชีวิตในช่วงเดือนตุลาคมนี้ และยังมีดาวประจำตัวของท่านคือดาวศุกร์ เดินเข้าอยู่ในภพปุตตะ กิจกรรมอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่สองหรือ สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆที่ท่านได้ริเริ่มทำ จะส่งผลดีกับท่านในเดือนตุลาคมนี้นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวศุกร์ส่งกระแสโดยตรงถึงดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ เป็นภพเรือนที่ให้คุณให้ความสำเร็จคู่ดาว พฤหัสศุกร์คู่ดาวพฤหัสพฤหัสศุกร์นี่จะได้ของที่ถูกใจนะครับฉะนั้นชาวพฤษภนี่หากมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเดือนตุลานี้ท่านจะเห็นผล นะครับ สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องการเงินเพราะว่า ดาววินาศเข้าไปอยู่ในภพการเงินนะครับ ราศีพฤษภเนี่ยมีดาววินาศคือดาว ดาว ดาวอังคารนะครับในเดือนตุลาคมนี้ดาวอังคารเดินเข้าอยู่ในภพการเงินก็ให้ระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายให้ระวังในเรื่องการเงิน ที่จะต้องจ่ายไปแบบไม่ไม่ทันตั้งตัวนะครับคำว่าวินาศนี่คือฉับพลันทันทีอ่ะ